ครับผมสวัสดีครับพี่น้องอชมรมคนรักปลาสวยงามนะครับ แล้วก็ อะไรอ่ะพี่น้องที่เพาะเลี้ยงปลานะครับผม ขออนุญาตพูดภาษากลางนะครับ วันนี้นะครับผมวันนี้ก็มา อาจจะมีอีสานเล็ดลอดเล็กน้อยนิดแรกก็คงจะไม่ว่ากันนะพี่น้องนะ วันนี้ก็มาค่อนค่อนค่อนบ่อปลาครับผม ในในในการค่อนบ่อปลานี่จะแตกต่างกับบ้านเรานะครับ บ้านเราจะใช้เครื่องสูบน้ำใช่ไหมครับแต่ที่นี่เขาเขาจะเขาจะมีท่อนะเขาจะเดินเมนท่อไว้ข้างล่างนะ ไว้ไว้ใต้ตารางบ่อนะครับผม พอพอถ้าเราจะเปล่งน้ำหรืออะไรเนี่ยนะเราก็ต้องแค่แค่ดึงท่อนี้ออกนะครับ น้ำมันก็จะไหลจ้วกลงไป ไปท่อใหญ่ด้านล่างก็จะไหลออกสู่ไอ้คลองน้ำใหญ่ต่อไปนะครับผม อ่าส่วนบ่อนี้ก็จะมีนะครับ เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูนะครับ ส่วนบ่อนี้ก็จะมี แต่มันไม่ใช่ปลาคาร์ฟนะครับ วันนี้ บ่อนี้จะไม่ใช่ปลาคาร์ฟนะครับ นี่ครับ มันจะมี จะมีสองสามยี่ห้อนะครับ อ่าไอตัวขาวๆแดงๆแบบนี้นะครับเขาจะเรียกว่า ซาราซานะครับผมซาราซานะครับขาวๆแดงๆแบบนี้นะครับ ส่วนไอตัวเหลืองๆนี่ก็มันคล้ายๆปลาตะเพียนบ้านเรานะฮะ คล้ายๆปลาตะเพียนปลาสอดบ้านเราน่ะตัวนี้ก็เขาจะเรียกตามตามตรงๆเลยนะครับ เอ่อตามสีมันเลยนะครับก็เรียกเอ่อโกเมดนะครับเป็นปลาที่โกเมด yellow นะครับผม นี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีอีกนะครับ อ๋อ มันมันมีสองสีนะครับบ่อนี้เขาเขาจะปล่อยแค่ เออสลัส แล้วก็ปลาเหลืองนะครับผม นะครับค่าพี่ๆที่ทำบ่อปลานะครับท่านใดก็สนใจนะครับในในไอเดียของเขานะครับ หรือว่าสนใจแนวคิดที่ใครคิดที่จะสร้างบ่อนะครับก็ ก็ลองดูแบบรอบๆได้นะครับ มันจะมีซอกหงซอกหินนะครับ นี่นะฮะ อืม แต่ว่าการที่เขาจะเพาะพันธุ์เนี่ยเขาเขาจะไม่ให้มันเพาะพันธุ์เขาจะไม่ให้มันเซิงกัน เขาจะไม่ให้ปลาเซิงกันแล้วก็เพาะในบ่อเองนะครับก็เขาจะเอาไปทำ ที่โรง มันจะมีโรงผสมพันธุ์ต่างหากนะครับผม อ่าแต่แต่ปลาพวกนี้ไม่ได้รีดไข่นะมันมันมันจะไม่เหมือนปลาก้อยมันไม่เหมือนปลาคราฟนะครับ ปลาพวกนี้ก็จะเอาไปฉีดฮอร์โมนนะครับให้แล้วก็ปล่อยให้มันเซิงกันคืนหนึ่งนะครับ แล้วก็จะแยกตัวผู้ตัวเมียออกนะครับอืม แล้วพอไข่ฟักนะครับ พอแต่ในอ่างนี้เขาก็จะมีพวกไอ้หญ้าเทียมนะครับให้มันไข่ใส่หญ้าเทียมแล้วก็เอาไปฟักที่ที่อ่างอีกทีหนึ่งนะครับ พอเป็นลูกเล็กๆเท่าลูกน้ำนะครับก็จะปล่อยปล่อยบ่อแบบนี้แหละ นะครับ อพอมันโตแล้ว เขาก็ ค่อยตักขายนะครับผมพอมันจะโตสองสามเดือนสีมันจะเริ่มออกนะครับ สำหรับนะครับนี่ดูให้ให้ดูระบบน้ำนะครับผม ดึงท่อขึ้นนี่ไหลแบบโอ้โหไหลแรงมากเลยครับ อยู่ใกล้นี่หันลงไปเลยนะเนี่ย <laughs> เอาจบคลิปนี้ไว้ก่อนแค่นี้นะครับเดี๋ยวค่อยไปดูคลิปใหม่ครับจะพาไปดูอะไรก็ติดตามกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม